สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมวีหกล้อซิ่งนะพี่น้อง ห่างหายไปนานจำกันได้ไหมครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับผม มาแล้วครับ เสี่ยอูท่อลั่นครับ เอาหัวลงไปกับนี่น่าจะจมครับดินเปียกพี่น้อง นั่นครับปากบ่อครับ เราเอาเจ้าแคทซาเวล่า 313D2GC มา โยนดินนะ แทนรถไถเลยครับเอารถไถทำทางเอา เพราะว่า ทางมันค่อนข้างแฉะนะ ค่อนข้างแฉะ ผมแคทซาเวล่า 313D2GC คันนี้ยังไม่ถึง500 ชั่วโมงครับ มาแล้วครับเสี่ยอูท่อลั่น ไม่ถึงครับเดินหน้าไหม เดินหน้าไหม ขออีกหัวหน่อยครับ โอ้โห มีมือดำครับ จัด โอ้ โอ้แรงจัด จบเลยครับ เทเลยครับได้ไถได้เอา เทเลยครับ ชิดขวาหน่อยชิดซ้ายตกล่อง เทเลย ตะกี้ไปทางซ้ายหน่อยเจอเลนพี่น้อง ยกรถ ขึ้นเนาะ70ดันไหวไหมลองดูดิ ลองดูหน่อยว่า70จะดันรอดไหม ที่มันค่อนข้างแคบแล้วดินลื่นนะพี่น้อง มันก็จะยากๆหน่อยนึงอ่ะ น่าจะขึ้นอยู่แต่ไปบนนั้นมันก็แข็งอยู่ โอ้ง่ายๆเลยครับโอ้นึกว่าแต่ดันไม่ไป โอ้ตรงนั้นดินแข็งครับ ตอนนี้เป็นรอยน้ำไหลมา ห้องน้ำนะตอนนั้นแข็งอยู่ แค่ชิดซ้ายไปหน่อยครับเสี่ยอูเลยจมครับเสี่ยอูจะให้ โอ้ กระเทินเทปครับกระเทินเทป โอ้กระเทินเทปเลยครับ โอ้ดินติดเต็มกระบะเลยพี่น้อง ธรรมดาครับดินมันเลนครับ นี่ครับเราก็เอาเจ้าแคส313มาทอยดินอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ทอยดินที่เทนะ313 D2GC ยังสวยกิ๊บเหมือนเดิมนะพี่น้องคันนี้ยังไม่ถึง500ชั่วโมงครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นHK 200ครับผม X Super XM ครับตักดินขุดสระนะ ทำมาทอยดินเทนี่เขาเทเต็มนี่แหละครับเต็มเดิน รถไถดันไม่ได้ครับดินมันชื้นจัด เลยเอาเจ้าแคท313มาทอยดิน